ครับ
งอนตัว
ตอนนี้ครับ เอามาลงแล้วครับ หนองบัวน้อยฟิชชิ่งหลังจากจบแมตช์วันที่4 มกราครับ เอาไปขนปลามาลงอีกครับ ครับเอา ไอ้
ไอ้ท้องมาเอาไอ้ท้อง
นั่นออกนะ
จับตัว
เอาใส่ออกนะ ครับ เอาก็สิเช็คเบิ่งว่ามัน เอาลงเขาไดครับ
จับผู้เราหัว
เอาขึ้นตาสั่ง
ถึงไงมาแล้ว
ครับ 30.5 ครับเอา 30.5 ไป แล้วก็ล่ำ 30.5 ครับ เอาปล่อยลงครับ ล่อแมทวันที่1 กุมภาครับ ครับ ปลากบไผ่เข้ากับสิเลน ครับ สิเลนหนักอยู่ครับครับ ครับ เล่นตามนี้แหละครับตามปลาที่ เอามึงไปยืนเบิ้งมันอย่างเดียวมันก็ไปขึ้นมา ครับ เอามาสั่งเบิ้งยักตัวกันนะว่าเอาสิเล่นปลาใส่ได้
เดี๋ยวผมเรียก
ซุ่มนี่ปลาใหญ่ดอก
เดี๋ยวเอารอบรุ่นตัว
เข่งที่สองครับ เข่งที่สอง 33.9 ครับไป 33.9 ไปไปไปเอาไป 33.9 ครับเอามาปล่อยทางพี่ครับ เพราะว่าจะได้เช็คเบิ่งป่าว่าเอายางลงไปสีเล็กๆไปย้อนกอด ว่างเท่าว่างน้ำไม่เป็นยังไงเนี่ย ครับเอาปล่อยไป ปลาก็ที่ใส่สามนี่แหละครับ ปลาที่ใส่สามหลายครับ เอาสิเล่นปลา3 โลซะบ่ฮึ
ปลาพิกะ เนี่ยตัวเนี้ย
เอาหิมะเอาขึ้น ครับ
มาใกล้ๆเลย
32ไป
ปลาเนี่ย35 4 โลอะไร
นี่ปลาใส่3 โลนี่ตัวนี้
โอ้ยนั่นสามกับ10ตัวทั้งสี่เห็นตัวนึง
นี่ก็3นี่ ปลา3 โลซุมมื้อนี่
นี่25
2 หาก็มีปลาปนกันมา
เมี่ยง
ต้องหายังเนี่ย
ที่ท้ายถ้ำนี่ก็สิไปร่วมกิโล ปลาเฮาลงหลายปานใด แต่ละเที่ยวนี่ครับ
ยกขึ้น
เออเอาอีกตัวหนึ่ง
33.8ไป ถอดรองเท้าลงกลางๆพุ่น ว่าง่าย ครับตัวนี้ก็จะเป็นปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่
นี่
เพิ่นเอามาให้ไหม เพิ่นเอาใส่ให้ไหมสิบางเลย มันเรียกบ่ได้ครับเรียกบ่ได้สองตัวนี้
มัน8 โล
เขา เอาล่ามเอาขึ้นตาสั่งกันน่ะสองสามตัวนี่ สามตัวนี่เอา สามตัวนี้ได้เท่าไหร่
ก็25
เนี่ย
สามตัวนี้เจ้าเฝ้า
เอาคิงร่วม
เจ้าเฝ้า
ขึ้นไป
เอาสามตัวนี้มาสั่ง สามตัวนี้ เดี๋ยว
น้ำอีกนี่
เอาสี่ตัวสี่ตัว สี่ตัวนี่ว่า
20พุ่นละ
เว้ยมันสิเปีย
29.9ไอ้
30หรอ
29.99ไป สี่ตัวนี่ก็ 4 5 20 4 6 4 7 28 29ตัวละ7-8 โล มันเรียกบ่ได้เอา มันเขาได้ก็เอาตัวละมา ผลมีแต่ตัวใหญ่เอา รวด สิใหญ่สิน้อยอัดมันลงไปขอให้มันมีปลา กับมีปลากับว่ากินเบ็ดแมตหนึ่งหันบ่ตอบสนองเอาที่ควร ว่ามันปลามันหนาวน้ำแหละครับ
นี่ปลาโลหะ
สำหรับปลาก็ผมก็ สัญญาว่า เสี่ยวมาลง อัดลงให้แน่น เต็มพิกัดแล้วครับ มืออื่นครับมืออื่นขนมปังครับขนมปังกับห้ำสิมาครับ ครับเฮาสิอัดแบบเป็นก้อน EM บอลครับ
เคียงคอให้
EM บอล EM บอล 31.9 ไปครับ 31.9 ครับเฮาสิร่วมว่าเฮาเอาปลาลงเท่าใดครับ บ่ตัวบ่หลอกลวงพี่น้องดอก ฝุ่นมองลงทางเก่าอยู่ฝุ่นครับ ฝุ่นห้องน้ำฝุ่นห้องน้ำฝุ่นกองอำนวยการหมองเรือซาทอนิก นี่หมองโมนี่ครับหมอง เคตาอยู่ตัว โมเคตาจังซี่โมพานพวกนี้ พานพวกนี้เพิ่นไปบวชเบ็ดแล้วคือใดบุ บ่เห็นมาครับ เอาก็มาลงทางนี้ครับลงทางนี้เบิ่ง ครับ มาได้5 นาที6 นาทีแล้ว เอาให้บักกล้ามไปผัดเผ็ด
โอ้
ใส่ไก่
ปลา
มาจากขอนแก่นฟิชเชอรี่ครับบอกตรงๆสิละครับบ่ตัวพี่น้องครับ
โอ้ย บัวผู้เที่ยวจังวะ
เอาตัวนี้ขึ้นมาเซฟกันรถ
28.7 ครับไป 28.7
โอ้จำปลาที่โตที่แหลก
เอาสิเอา EM มาปรับสภาพน้ำครับน้ำก็บ่ใสว่ะ ผมบ่ย่านดอกคันแกจากขอนแก่นเพชรบุรีมาหนองบัวน้อย โอกาสที่ตายยากครับ
ปลาโลหะ
ถ้าไปอ้อนหนองบัวลำพูก็ตายตัวเดียวครับ เพราะว่า
บ่ตาย ต้องบ่ตาย
ทำบ่ตายแล้วเฮาเฮ็ดแนวแก่มาซ้ำ ครับ ซ้ำบ่ป่าบ่หนึ่งครับ
โอ้ปลา
นี่แหละครับ
อยู่ข้างเหนือ
ปลาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงไปน้ำครับ ส่วนอัดลงเขาก็อัดครับเปิดทุเรียนก็เอาลงทุเรียนแล้วครับนี่
เก่งน้ำ
เดี๋ยว กด เดี๋ยว ยกขึ้นก่อน
ยกขึ้นก่อน
ยกขึ้นก่อน เซตศูนย์ก่อน เดี๋ยว อ๋อ
35
35.9ไป
บ่าย 3มันเขาได้เผาคน
เอาอันนี้มันได้7 นาทีแล้วครับ 7-8 นาทีแล้ว ผมสิไทย ไอ้ต่อไปครับเพราะว่าผมสิ เอายอด น้ำหนักครับว่าเที่ยวนี้เท่าใดครับเอาลงเท่าใด
โอ้ยเครื่องรถก็เหลืออีกหลาย
ครับเอา
แน่นตึงอยู่
ครับ